สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็ได้ฤกษ์ทาสีห้องให้สองสาวกันแล้วค่ะ ห้องน้องฟายาขอเป็นสีชมพู แม่ก็เลยไปซื้อสีมาผสมให้นะคะ เป็นสีชมพูชมพูค่ะ ส่วนห้องของพี่อัญญาขอเป็นสีเขียวอ่อนๆ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันเลยนะคะ
Prøv du lige først.
โอเค เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะชมพูขนาดไหน ว้าว สิเกี่ยวไหม Selvom du bruger
วิธีการผสมสีนะคะ ก็ไม่มีอัตราส่วนใดๆ แค่ผสมให้ได้สีตามที่เราต้องการแค่นั้น แต่ที่สำคัญก็คือลองทาดูก่อนนะคะ เพราะว่าสีที่อยู่ในถังถ้ามองด้วยตาเปล่าก็จะออกมาสีอ่อนนะ แต่พอทาบนผนังแล้วก็จะออกมาสีเข้มกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลให้คนที่จะทาสีเหมือนพวกเรานะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกพวกเราก็เพิ่งรู้นะคะ
Så ikke her. โอ้โห ว้าว ว้าว
Ja, jeg vil.
อุ้ยใจไอ
Det er fordi, du har taget alt meget.
อุ้ยทำไมมันแดงอย่างนี้ทีนี้ โอเค
Må jeg
อันนี้ดิ
gør bare ligesom det. Jeg vil have noget andet på.
เออไปเปลี่ยนไปเปลี่ยน
Nej, du skal have en.
น้องเฟียประเดิมนะคะ เจ้าของห้องนะคะ ลงสี ลงสีนะคะใครจะเป็นคนลงสีใช่ไหม ว้าว มันชมพูประมาณนี้เนาะ มันไม่ได้ชมพูเหมือนที่แม่คิดไว้ <laughs> จริงๆแล้วอยากได้สีนี้นะ เข้มไปนิดนึง แต่มันได้ออกมาสีอ่อนไม่เป็นไร
นี่นะคะ สีชมพูชมพูค่ะ ตอนแรกนึกว่าได้สีอ่อนนะคะพี่น้อง แต่พอทารอบที่สองออกมาเข้มมาก รู้อย่างนี้มนน่าจะผสมแค่ครึ่งขวดนะคะ แต่เจ้าของห้องเขาก็ถูกใจมากก็เลยถือว่าผ่านจ้า งานนี้
Kan jeg du den der give mig? Åh nej. Kan du sige nej? Åh nej.
Mm.
โอเค Nu mor skal lave, hvad skat?
Nej, jeg kan godt. Du gør det op.
โอเค
Du gør s- s- Når jeg vil, så skal jeg.
โอเค ห้องสีชมพูน้องไฟยาค่ะ จะได้ห้องสีชมพูค่ะ
Det er lige meget på mine fingre, jeg kan bare bruge.
เนี่ย อ่ะทาทาทาวันนี้ให้เจ้าของห้องประเดิมนะคะ โอ้ เก่งจังเลย โอ้ เอานั้นออกก่อน
Er det her nok, mor?
Ja, det skal dreje rundt først.
Ja, det er meget.
Det er meget stort, så skal det komme den vej. Ja, nu her. วันนี้อัญญาก็จะได้เลิกนะคะ ทาสีห้องนะคะ ออกมาเป็นสีเขียวอ่อนๆแบบนี้นะคะ สีเขียวอ่อนๆจ้า นี่นี่เนี่ยอัญญาเริ่มเลยลูกสวัสดีค่ะพี่น้องกันแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้อง
อัญญาจะทาสีห้องค่ะวันนี้นะคะ พร้อมยังคะ เดี๋ยวแม่จะให้
พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้ว โอเค เดี๋ยวแม่จะให้อัญญาประเดิมเลยนะ ประเดิมเลยลูก
ส่วนพี่แอนย่าชอบสีเขียวสดใสค่ะช่วงนี้นะคะ แม่ก็เลยจัดให้ห้องพี่แอนย่าออกมาสีถูกใจแม่นะคะ แล้วก็ออกมาถูกใจแอนย่าด้วยสีเขียวอ่อนๆมองแล้วสดใสมากค่ะ เหตุผลที่มนทาสีห้องให้ลูกก็เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ลูกก็อยู่ในช่วงที่กำลังอยู่ในวัยที่สดใส เขาก็จะได้เพลิดเพลินแล้วก็มีความสุขกับห้องของเขานะคะพี่น้อง อีกหน่อยพอโตขึ้นสีแบบนี้ก็จะไม่ชอบแล้ว มนก็อยากจะเก็บช่วงเวลาดีๆแบบนี้ไว้ในความทรงจำนะคะ ขอแค่ให้ลูกมีความสุขแค่นี้พ่อกับแม่ก็มีความสุขแล้วค่ะส่วนฝานะคะก็รับหน้าที่ปูพื้นให้ห้องฟายาไปนะคะ แต่ละคนก็มีหน้าที่ที่ต่างกันออกไปค่ะ งานใครงานมันนะคะ ใครถนัดงานอะไรก็รับหน้าที่นั้นไป งานทาสีนี่ฝาบอกเลยไม่ถนัดขอบายนะคะ ถ้าให้แกทาสีห้องก็คงเลอะ แต่ปูพื้นนี่แกทำได้ ส่วนมูลทำไม่เป็นค่ะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ห้องนอนของสองสาวพรุ่งนี้ก็รอลุ้นเตียงนอนใหม่กันค่ะ ห้องใหม่เตียงนอนใหม่นะคะ เพราะว่าพี่อัญญามีเพื่อนสาวเคทติน่ามานอนด้วยทุกๆสองอาทิตย์แม่ก็เลยสั่งเตียงนอนให้แบบสองคนนะคะ ก็คือจะได้นอนกันได้สะดวกค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวยังไงก็มารอลุ้นไปกับพวกเรานะคะ
สองสาวนั่งให้กำลังใจ ฝาบอกว่าให้ออกไปไม่ต้องเข้ามา ขอใช้ขอใช้สมาธิได้ไหมเด็กๆ ไปออกไปเล่นก่อนลูกปะ <laughs> ไปออกไปก่อน แอนเนี่ย สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมนก็จะมาเก็บฟักทองส่วนที่เหลือนะคะ เพราะว่าเห็นไหม มันเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ แต่ลูกไม่ใหญ่แล้ว จะมีลูกเล็กลูกน้อย ฟักทองจิ๋ว แล้วก็ฟักทองสีส้มปะปนกันไป เหลือเยอะเลยนะคะ ที่เราจะเก็บเข้าบ้านเพราะว่าเริ่มหนาวแล้ว แล้วก็ใบฟักทองก็คือเฉาหมดแล้วนะคะ เราต้องทำการเก็บแล้วก็จะเอาเข้าไปเก็บในบ้านอุณหภูมิ อุณหภูมิปกติสักประมาณบ่มังอูที่สเกเบร์
Inden det
สองอาทิตย์นะคะ อุณหภูมิปกตินะคะ แล้วก็เอาเอาออกไปเก็บนอกบ้านได้นะคะ โอเค เดี๋ยวมาเก็บกันนะคะ กรรไกรตัดแบบนี้นะคะ บอกว่าต้องตัดยาวๆหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าตัดสั้นเกินไปมันฟักทองเขาอาจจะ อ่า อ่าก้านอาจจะเน่าได้เร็ว เดี๋ยวนี้ก็จะตามเก็บแบบนี้ โอเคค่ะชัก นี่ก็เป็นสีส้ม สีส้มก็อร่อย
Dem der har
ฮะ
Du må ikke tage dem så meget op.
โอเค เห็นไหมพี่น้องเยอะเลยนะ เยอะเลยนะ ไม่รู้จะเก็บบ้านในหมดหมดหรือเปล่า เอาเข้าเก็บในบ้าน เข้าไปอยู่ใน เข้าไปอยู่ในป่าในดงก็มีนะ นี่นะ ต้องหาให้เจอให้หมด โอ้
ค่ะ ตอนนี้ก็เข้าสู่กลางเดือนตุลาแล้วนะคะ อากาศหนาวทุกวันค่ะพี่น้อง อุณหภูมิก็อยู่ที่ สิบกว่าองศา สองสาวขออยู่ในบ้านนะคะ วันนี้พ่อกับแม่ก็เลยได้ออกมาเก็บฟักทองกันสองคนค่ะ ฟักทองปีนี้มีหลายขนาดมากนะคะ ตั้งแต่ขนาดเท่าลูกแตงโมเล็กจนมาถึงลูกมะนาวเลยก็มีนะคะ แล้วก็มีหลากสีด้วยนะคะ อร่อยทุกพันธุ์ ฟักทองจิ๋วนี่มันมากนะคะ มนกินแล้วติดใจแนะนำให้ลองเอามาปลูกกันนะคะ พี่น้อง ก็งานนี้วันนี้นะคะ กว่าจะเก็บฟักทองเสร็จก็เป็นหวัดกันไปเลยทีเดียวค่ะ
ลูกเล็กเท่านี้ก็มี แก่แล้วด้วย โอ้ฟ้าเดี๋ยวนะสลีแล้ว เออ ส่วนอันนี้ลูกใหญ่ เห็นไหม ลูกใหญ่มาก หนูพี่น้อง นี่นะคะ ฟักทองจิ๋ว เต็มเลยนะ <laughs> อันนี้ก็เพิ่งจะเก็บนะคะ ฟักทองจิ๋วนะคะ เห็นไหม มีหลายลูกมากเลย หมังนะ ถามว่าเอาไปอะไร ถามว่าเอาไปทำอะไรกินก็ไปนึ่งกินนี่แหละค่ะพี่น้อง ใส่แกงทำของหวานเนาะฟักทองเนาะ แล้วอีกอย่างมันไม่เสียง่าย มันเก็บได้นาน ได้นานนะคะ อยู่ได้เป็นปีๆก็ก็ ก็ได้นะ ข้ามปี จิ๋วมากๆเลยจ้า อันนี้ก็คงจะเป็นเพราะว่า เอ่อเขา เป็นพันธุ์จิ๋วด้วยแล้วก็ ไม่ได้รับอาหารเต็มที่ด้วย เพราะว่า ถ้าพันธุ์จิ๋วจริงๆ ถ้าโตเต็มที่ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้มันเล็กมากเลยอะ เอาเข้าไปเก็บในบ้านนะคะ เอามีอีกลูกหนึ่ง เอา อีอะ อะไรมันจะขนาดนี้ เงือดไหล มหัศจรรย์ ฟักทองอะไรแบบว่าเยอะมากเลยนี่อันนี้แค่ อันนี้แค่ฝั่งนี้นะคะ มีมีอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ขนย้ายต้นไม้ออกไปเรียบร้อยแล้วก็คือเป็นที่ของฟักทองเท่านั้น ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ยังไม่หมดแค่นี้นะพี่น้องพวนะ ไม่มีที่อยู่ให้คนแล้วมีแต่ที่อยู่ให้ฟักทองเห็นไหมเห็นอยากป้าด ก็คือถ้าใครสนใจก็ติดต่อสั่งเข้ามาได้นะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อิสานเดนมาร์คด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ